ข้อต่อไปล่ะ ยาลดกรดนะครับเขาบอกยาลดกรด1เม็ดจะทำปฏิกิริยาสะเทินเด็กๆดูคำว่าปฏิกิริยาสะเทิน ถ้าคำว่าสะเทินนั่นหมายความว่าจะต้องเกิดจากกรดแก่นะครับบวกกับเบสแก่ถูกไหมครับกรดแก่บวกกับเบสแก่ใช่ไม่ใช่ทีนี้ปฏิกิริยาของเราที่ได้เป็นอะไรครับได้เป็นอ้าว MgOH นะครับแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้เป็นเบสอ่อนครับนะครับ HCl ไฮโดรคลอริกอันนี้เป็นกรดแก่ครับดังนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะเกิดปฏิกิริยาสะเทินได้ไหมไม่ได้นะครับนะครับแสดงว่าข้อคอควายคือผิดครับ ผิดครับงองูในเมื่อข้อคอควายผิด แสดงว่าอะไรลูกแสดงว่าปฏิกิริยาสิ้นสุดจะได้ pH เท่ากับ7จริงไหมไม่จริงแล้วครับ นะครับไม่จริงแล้วครับแสดงว่าเขาถามว่าข้อใดถูกต้องข้อใดถูกต้องโอ้โหเด็กๆตอบได้เลยครับนั่นก็คือข้อ1นั่นเองปิ้ว นะครับเห็นไหมง่ายมากเลยครับสำหรับข้อสอบถูกไหมครับง่ายมากเลยนะครับสำหรับข้อสอบ เอ๊ะทีนี้พี่อูมมันมีข้อสอบแบบคำนวณเหรอมันมีข้อสอบแบบคำนวณเหรอมันไม่มีข้อสอบที่เป็นทฤษฎีบ้างเหรอพี่อูมมีครับ เราไปดูในข้อต่อไปนะครับเราไปดูในข้อต่อไปข้อต่อไปเขาบอกว่าอะไรเขาให้ตัวเลขมาหลอกหนูเฉยๆนะครับข้อนี้เขาให้ตัวเลขมาหลอกหนูเลยลูกเขาบอกว่านำสารละลาย5ชนิดนะครับได้แก่ HF ไฮโดรฟลูออริกนะครับ KF โพแทสเซียมฟลูออไรด์นะครับ NH3 แอมโมเนียนะครับ NH4Cl แอมโมเนียมคลอไรด์นะครับ HNO3 นะครับกรดไนตริกนะครับ ความเข้มข้นเท่ากันคือ 0.5 โมลาร์นะครับในหลอดทดลองใช้ทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสด้วยกระดาษลิตมัสนะครับผลการทดสอบด้วยการนำไฟฟ้าสังเกตได้ว่าหลอดไฟนะครับสังเกตความสว่างของหลอดไฟเขาบอกว่าสารละลายนี่คือคำถามลูกสารละลายทุกชนิดเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงและทำให้หลอดไฟสว่างมาก นั่นหมายความว่าถ้าเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงแสดงว่าบ่งบอกถึงความเป็นกรดพี่อุ้มให้สีแดงไปเลยเป็นกรดนะครับถูกไหมครับและทำให้หลอดไฟสว่างมากจะต้องเกิดจากอนุพันธ์ของ กรดแก่ นะครับจะต้องเกิดอนุพันธ์ของกรดแก่นั่นเองนะครับเห็นไหมนี่ไงครับกรดแก่หรือเบสแก่มันสามารถทำให้หลอดไฟสว่างมากได้ทีนี้เรามาดูครับเอ๊ะพี่อุ้ม